สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาทำนายความฝัน ฝันเห็นแหวนนั่นเอง จะมีความหมายว่ายังไง ไปติดตามรับฟังรับชมกันได้เลย หากในฝันคือได้สวมแหวนเงิน แหวนทอง แหวนเพชร ให้ทำนายว่า คนที่ยังโสดนั้นจะได้พบกับเนื้อคู่ มาในเร็วๆนี้ ส่วนคนที่แต่งงานแล้ว ก็มีเกณฑ์ที่จะได้บุตรนั่นเอง แล้วลูกในท้องนั้นก็จะเป็นผู้หญิงนั่นเอง ในอีกในหนึ่งก็คือการฝันเห็นแหวนหรือได้สวมแหวนนั้น คือหมายถึง เราจะได้รับโชคลาภจากการเสี่ยงดวงนั่นเอง พูดถึงคนที่ฝันเห็นแหวนนั้น คือจะได้พบกับเนื้อคู่และเนื้อคู่ก็คือจะเป็นคู่แท้ด้วยนะ ส่วนในเรื่องของการงาน คนที่ฝันเห็นแหวนหมายถึงว่า จะมีคนนั้นมาคอยช่วยเหลือไปในทางทิศที่ดีขึ้น เจ้านายก็จะเอ็นดู โอบอุ้มดูแล เพื่อนร่วมงานก็ดีแล้วก็น่ารัก แล้วถ้าเกิดว่าเราโสด แล้วคนที่ทำงานน่ะจะแอบชอบเรา ส่วนใครที่ฝันเห็นแหวนในเรื่องของการเงินนั้น มีเงินเข้ามาเรื่อยๆ แล้วจะมีคนนำเงินทองมาให้แบบที่คุณนั้นไม่ทันตั้งตัวและไม่คาดคิดมาก่อนเลย อาจจะได้มาจากคนที่คุณนั้นเคยช่วยเหลือเขาแต่ก่อน โดยรวมแล้วคนที่ฝันเห็นแหวนนั้นคือเป็นความฝันที่ดี ส่วนในเรื่องของโชคลาภคนที่ฝันเห็นแหวน ไม่ว่าคุณจะฝันเห็นแหวนแบบไหน นั่นหมายความว่าโชคลาภนั้นกำลังจะเข้ามาหาคุณนั่นเอง ส่วนในเรื่องของเลขเด็ดเลขมงคลนั้น 0 9 1 5 9 9 9 5 1 9 9 1 5 หากใครถูกหวยด้วยเบอร์ก็อย่าลืมนำเงินส่วนหนึ่งไปทำบุญทำทานกันด้วยนะทุกคน สำหรับวันนี้ไปแล้วนะ บ๊ายบาย